ช่วงล่าท้าผี ปฏิบัติการทัวร์ผีของเราในวันนี้ได้เดินทางมาตามคำท้าของเจ้าถิ่นยังบ้านร้างหลังหนึ่งที่มีประวัติน่าขนหัวลุกครับ
ที่นี่คือเป็นบ้านทรงไทย บ้านแฝดสองหลังได้มีประวัติมาคือคุณลุงท่านหนึ่งที่แกเฝ้าบ้านหลังหนึ่ง แล้วแกก็อยู่ดีแกก็นอนไหลตายพอแล้วแกเสียชีวิตไปแล้ว ชาวบ้านก็ได้เห็นค่อนข้างเฮี้ยนนะครับ บ้านหลังที่สองเป็นบ้าน เสาตกน้ำมันครับที่ชาวบ้านแถวนี้ได้เห็นก็คือเป็นผู้หญิง เดินใส่ชุดไทยวนเวียนอยู่บริเวณบ้านเสาตกน้ำมันต้นนี้คือเฮี้ยนจริงๆครับ ทำให้เป็นตำลือในแถวนี้ว่าบ้านร้างสองหลังคู่แฝดนี้ เฮี้ยนมากครับ บ้านหลังแรกที่คุณลุงได้เสียชีวิตชาวบ้านแถวนี้จะเห็นคุณลุงอยู่ตามระเบียงบ้านหรือใต้ถุนบ้านชาวบ้านก็หวาดกลัวกันทีแรกเขาก็นึกว่าเป็นคนใหม่ครับแต่จริงๆแล้วที่เห็นกันหลายๆคนก็คือเป็นยืนยันว่าเป็นคุณลุงครับก็ทำให้ชาวบ้านแถวนี้ได้หวาดกลัว ชาวบ้านแถวนี้ก็ค่อนข้างเชื่อครับว่าคุณลุงเฮี้ยนมากและยังรักบ้านหลังนี้อยู่ไม่อยากไปจากบ้านหลังนี้
และแม้ประวัติของบ้านหลังนี้จะเฮี้ยนมากแต่เจ้าถิ่นของเราก็อาสานำทางพวกเราขึ้นไปพิสูจน์ความน่ากลัวของบ้านร้างด้วยตัวเองเลยล่ะครับและจะมีอะไรรอคอยเขาอยู่ไปชมกันครับ
หลังนี้คือบ้านที่คุณลุงนอนเสียชีวิตอยู่บริเวณกลางบ้านครับ เสียชีวิตอยู่ประมาณ ใต้หิ้งหิ้งพระครับ คนส่วนมากใช้ถนนเส้นโน้นก็ส่วนมากจะเห็นคุณลุงที่หน้าต่างบ้างห้องนี้หรือว่าใต้ถุนครับ บ้านบ้านนี้คือเป็นบ้านเสาตกน้ำมันครับ ก็เห็นเป็น เหมือนผู้หญิงใส่ชุดไทยเดินบริเวณบ้านบริเวณ บนบ้าน ข้างเขา
แม่ขวัญเอ้ยขวัญมานะครับนี่ขึ้นมากลางวันแสกๆก็หลอนกันแล้วล่ะครับคุณผู้ชม
เสาตกน้ำมัน เสานี้ค่อนข้างเฮี้ยนนะครับผู้อยู่อาศัยสองรายก็ออกไปทั้งสองรายเลยซึ่งอยู่ไม่ได้
นี่คือความน่ากลัวของบ้านร้างที่มีเสาตกน้ำมันอยู่กลางบ้านและต้องหลอนขึ้นไปอีกเมื่อเจ้าของบ้านมาเสียชีวิตอย่างปริศนาและในวันนี้สองพิธีกรของเราจะพบเจอความหลอนอะไรที่นี่หรือไม่รับชมต่อช่วงหน้าสองพิธีกรของเราจะเจอดีอะไรที่บ้านหลังนี้หรือไม่
เนี่ยพี่เจน
มีบางอย่าง รออยู่ชั้นสองแท็ก โอ้ยขนลุก มันสัมผัสได้เป็นผีเป็นวิญญาณแท็กแล้วก็ยังเฝ้าที่นี่อยู่
อ่า อ่า
ที่นี่ถ้าใครเข้ามานะก็จะเจอดีจะเจอวิญญาณเขาเฝ้าอยู่เลยเขาเฝ้าโดยตรงเลยเขามาเฝ้าเนี่ยต้องสาเหตุเขาต้องมีกรรมอะไรที่ทำให้เขาต้องมาเฝ้าที่นี่ ฝุ่นเยอะมาก ยังไม่เจอวิญญาณสักดวงนะในในบ้านนี้ยังไม่เห็น พอเขาเราขึ้นมาเขาก็ไปเลยแท็ก
อืม
เขาไม่ไม่กล้าหรอกพวกเนี้ย
เราลองไปข้างหลังดูไหม
ค่ะ
มา ข้างหลังนี่ก็เหมือนข้ามไปเป็นห้องครัวนะ
ก็ใหญ่เหมือนกันนะเข้ามาไม่เล็กหรอก
ตอนที่พี่เจนอยู่ข้างล่างพี่เจนบอกว่าพี่เจนได้สัมผัสถึงวิญญาณใช่ไหมครับ
ใช่ลอยอยู่ชั้นสอง
แล้วพี่เจนลองสืบด้วยได้ไหมครับว่าวิญญาณตนนั้นน่ะเป็นผู้หญิงผู้ชายแล้วทำไมถึงได้เฝ้าบ้านหลังนี้
อืม
นะฮะพี่เจนลองสื่อหน่อยฮะ
ได้ยินบางอย่าง
ได้ยินว่า
อยู่ที่นี่ มานานแล้วค่ะ
อืม
และคนที่พูดเป็นผู้ชายด้วยแท็ก ได้ยินว่าอยู่ที่นี่แต่คำอื่นยังไม่ได้ยินเพราะว่าการจูนของจิตยังไม่สมดุลแท็ก
อ่าฮะ
มันจะสมดุลต่อเมื่อเราลงไปข้างล่าง
อ่ะโอเคฮะลงไปข้างล่างครับ
ค่ะ บริเวณนี้แหละค่ะที่เขายืน เห็นไหมแท็กมันจะมีบ้านไม้อีกหลังหนึ่งที่เป็นเหมือนติดกันนะคะ
อือฮึ อือฮึตรงนี้ใช่ไหมที่ที่ได้พี่เจนได้ยินแว่วๆมาตรงนี้
ใช่ ได้ยินเสียงผู้ชายใช่ครับ มีคนตายแท็ก
ตรงไหน
เขา พยายามสื่อสาร
อ๋อฮะ
ว่าเขาตาย บริเวณนี้แท็กบริเวณบ้าน
ซึ่งสิ่งที่คุณเจนสัมผัสได้ก็ตรงกับประวัติของที่นี่อย่างไม่น่าเชื่อ
ลุงท่านหนึ่งที่แกเฝ้าบ้านหลังหนึ่ง แล้วแกก็อยู่ดีแกก็นอนไหลตายพอแล้วแกเสียชีวิตไปแล้ว ชาวบ้านก็ได้เห็นค่อนข้างเฮี้ยนนะครับ
และดวงวิญญาณของผู้ชายที่เสียชีวิตอยู่ในบ้านพยายามจะสื่อสารอะไรกับคุณเจนกันแน่ห้ามพลาดแม้แต่วินาทีเดียวครับ
เขามายืนตรงนี้ ยืนตรงนี้แล้วก็เงยเงยหน้ามาคุยตรงหน้าต่างก็จะมีตายายที่เป็นเจ้าที่คอยควบคุมวิญญาณที่ตายที่นี่อีกทีหนึ่งแท็กเข้าใจใช่ไหม
อืมเข้าใจเข้าใจเหมือนผู้คุม
ไม่ให้ ไม่ให้มาทำร้ายคนไม่ให้ ไม่ให้มารบกวนคนแล้วก็ดวงวิญญาณดวงนี้ที่เป็นผู้ชายน่าจะเป็นวิญญาณที่วนเวียนอยู่นี่แถวนี้เป็นสัมภเวสีแต่วิญญาณจริงๆที่ทุกข์ทรมานจริงๆเนี่ยที่อยู่นะที่ที่ไม่กล้าออกมาคือผู้หญิงผมยาว
อ่ะโอเคฮะงั้นเดี๋ยวเราลองไปตามหาดวงวิญญาณของผู้หญิงอีกตนหนึ่งแล้วกันนะฮะ
ใช่ต้องต้องไปตาม แปลว่าที่นี่มีวิญญาณมากกว่าหนึ่งดวง ที่นี่มีวิญญาณจริงแท็ก ที่พี่มายืนอยู่บริเวณณที่ดินและบ้านชั้นสองและทั้งสามสองหลังที่พี่เข้ามาการันตีได้ว่ามีผี เฝ้าอยู่จริงเป็นผู้ชายที่เห็นชัดเลยแต่ผีผู้หญิงเนี่ย น่าจะเป็นแม่นางไม้ที่เคยสิงสถิตอยู่บริเวณที่ดินบริเวณที่ดินผืนนี้แหละที่เขาก่อนจะสร้างที่พักข้าราชการแล้วก็ตายายเนี่ยเป็นคนเป็นชาวสวนชาวไร่ชาวนาที่ตายบริเวณที่ดินผืนนี้แล้วก็เป็นปู่โสมเฝ้าทรัพย์
วิญญาณที่เป็นนางไม้เนี่ย เขาสถิตอยู่บ้านหลังนี้หรือเปล่าฮะ
ไม่ใช่สถิตอยู่ บริเวณโซนด้านหลังของบ้านต่างหากที่อยู่ของเขาจริงๆเนี่ยพี่ชี้ให้ดูเนี่ยแหละที่อยู่เขา
ร้อนเนี่ย ข้างหลังนี้ใช่ไหมที่อยู่ของเขา
ใต้ต้นไม้นี้แท็ก
ตรงต้นใหญ่ต้นนี้นะ
ใช่เขาไม่ได้สิงสถิตในต้นไม้นะแท็ก
อืม
ถัดจากต้นไม้ไป จะเป็นที่อยู่ของเขาเป็นนางไม้แท็ก
อืม
สวยชุดไทยอะค่ะ
เรียกได้ว่าคุณเจนสื่อสารถึงดวงวิญญาณในบ้านได้หลายดวงเลยล่ะครับซึ่งหนึ่งในนั้นคือนางไม้ที่ชาวบ้านร่ำลือกันว่าเฮี้ยนอีกด้วย
บ้านหลังที่สองเป็นบ้าน เสาตกน้ำมันครับที่ชาวบ้านแถวนี้ได้เห็นก็คือเป็นผู้หญิง เดินใส่ชุดไทยวนเวียนอยู่บริเวณบ้าน
ซึ่งคุณผู้ชมควรใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ
คือมันเป็นสิ่งที่พี่สัมผัสได้จากยานทิพย์เป็นสิ่งที่ประวัติไม่มี
อ่าฮะ อืม
และก็บอกได้เลยว่า เราต้องช่วยกันปลดปล่อยนางไม้ที่นี่
นี่คือเรื่องราวความน่ากลัวของบ้านร้างที่มีคำร่ำลือถึงวิญญาณนางไม้วนเวียนอยู่และมีชายเสียชีวิตปริศนาอยู่ในบ้านซึ่งลูกทัวร์ผีที่จะมาล่าท้าผีกับเราในวันนี้เป็นนักร้องลูกทุ่งเสียงดีจากเวทีไมค์ทองคำเต้ยจักริดและนัทมาริสาครับ
ดีนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
สวัสดีนะคะสวัสดีค่ะ
เคยเจอผีไหม
ไม่เคยหนูนับว่าไม่เคย
อ่า
ถ้าสำหรับหนูนับเนี่ยแต่ว่าถ้าที่รู้สึกได้น่ะมีไหมมี
ครับ อ่าฮะเป็นคนกลัวไหม
ค่ะ คือกลัวไหมมันจะไม่กลัวเลยมันก็ไม่ได้ค่ะก็ก็มีอยู่ความรู้สึกที่กลัวค่ะแต่ว่าก็ไม่ได้ถึงขนาดว่าโอ้โหทำอะไรไม่ได้เลยอะไรเงี้ยค่ะคือถ้าเกิดรู้สึกอะไรก็จะนิ่งๆข่มไว้อะไรเงี้ยค่ะ
อ่าอ่าครับ อือฮึ ครับผมแล้วเรานะฮะ
ประสบการณ์ของเต้ยก็ถามว่าเคยเจอไหม เคยเจอครับตอนเด็ก
อ่าเอาเป็นว่าเดี๋ยวให้น้องสองคนเตรียมตัวนะครับผมพี่เจนฮะพร้อมนะฮะน้องสองคนพร้อมนะครับ
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้วลุยกันเลยครับ
เมื่อลูกทัวร์ของเราพร้อมภารกิจทัวร์ผีก็พร้อมเช่นกันครับและภารกิจทัวร์ผีภารกิจแรกนั่นก็คือบนบานเจ้าที่ให้เจอผีซึ่งเราจะให้ลูกทัวร์บนบานขออำนาจจากเจ้าที่เพื่อให้ดวงวิญญาณดวงอื่นมาปรากฏกายครับ
ภารกิจนี้นะฮะเป็นภารกิจบนบานเจ้าที่นะครับเดี๋ยวพี่จะให้เราทั้งสองคนเนี่ยตัดเล็บตัดผมนะครับผมแล้วก็เอาไว้ใน อุปกรณ์ที่เราเตรียมให้นะฮะ
เรียบร้อยแล้วครับพี่แท็ก
จุดธูปคนละดอกครับ
พูดตามพี่เจนนะคะเพื่อเป็นการเบิกทางนะคะให้เจ้าที่เจ้าทางรับรู้ ข้าพเจ้าทั้งสองคน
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 ขออนุญาตตายาย และแม่นางไม้
ขออนุญาตตายายและแม่นางไม้
รวมทั้งดวงวิญญาณสัมภเวสีผีผู้ชาย
รวมทั้งวิญญาณสัมภเวสี
รวมทั้ง วิญญาณสัมภเวสีผีผู้ชาย
วิญญาณผีผู้ชาย
โปรดเปิดทางให้เราสองคนได้รับรู้ว่าโลกหลังความตายมีอยู่จริง
โปรดเปิดทางให้เราสองคนได้รับรู้ว่าโลกหลังความตายมีอยู่จริง
และสัมผัสถึงดวงวิญญาณของพวกท่านได้ด้วยเถิด
ให้เราสัมผัส
ดวงวิญญาณของท่านได้ด้วยเถิด
ถึงดวงวิญญาณของท่านได้ด้วยเถิด
ระหว่างที่เขาทำพิธีกรรมมาแล้วและพี่ก็ได้ทำการให้น้องสองคนได้จุดธูปและบอกเล่าบอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ใต้ถุนของบ้านหลังเนี้ย
ครับ
มี คุณลุงสัมภเวสีอยู่ใต้ถุนบ้านแท็ก
เต้ยครับเดี๋ยวพี่อยากให้เต้ยนะฮะพูดตามพี่นะครับ
วิญญาณคุณลุงถ้าแน่จริงก็ออกมา
วิญญาณคุณลุงถ้าแน่จริงก็ออกมา
มาหลบหลบซ่อน
อย่ามาหลบหลบซ่อน
ขอให้ได้ยินเสียงได้สัมผัส
ๆขอให้ได้ยินเสียงได้สัมผัส
เต้ยฮะเดี๋ยวเต้ยนะฮะเอามือเข้าไปในศาลนะฮะ นัดฮะส่วนนัดนะฮะไปอยู่ตรงใต้ผุนผุนบ้าน
มันจะมีเสาอยู่ข้างหลัง
โอเคทางเสาทางซ้ายมือของนัดแล้วนะฮะจับตรงเสานั้นเลยครับ วิญญาณ ผีลุง
วิญญาณผีลุง
ถ้าแน่จริงก็ออกมา
ถ้าแน่จริงก็ออกมา
หนูไม่กลัวลุงหรอก
พี่แท็กเอาจริงๆแล้วหนูก็กลัวนะคะ
หนูไม่กลัวลุงหรอก
หนูไม่กลัวลุงหรอก
ถ้าไม่ออกมา
ถ้าไม่ออกมา
ขอไม่ให้ไปผุดไปเกิด
ขอให้ไม่ได้ไปผุดไปเกิด
คำนี้ ผีโกรธนะถ้าพูดคำว่าไม่ให้ไปเกิดอ่ะ โอ้โหโกรธตายเลย น้องนัทมีสตินะคะพี่อยากจะบอกว่าตอนที่น้องนัทพูดว่า ขอไม่ให้ไปผุดไปเกิดอ่ะ คุณลุงไม่พอใจอย่างมากเลยค่ะ เพราะว่าเขาไม่ชอบให้คนไปแช่งเขาอะค่ะ
ค่ะพี่เจน
พี่ว่าเต้ยเขาก็คงรู้สึกไม่ดีเพราะว่าเต้ยเนี่ยจิตอ่อนแต่ส่วนนัทเชื่ออะไรยากอยู่
เต้ยฮะเต้ยรู้สึกไงบ้างฮะกับตอนนี้ครับ
รู้สึก วิวข้างหลังมากเลยฮะตอนนี้ครับ
บรรยากาศตรงนั้นเป็นยังไงบ้างครับ
รู้สึกจริงๆว่าเหมือนมีคนจ้องมองอยู่ตลอดเวลาฮะเหมือนแถวๆบนบ้านหรือว่าใต้ถุนอะไรเงี้ยครับ
นัทละฮะรู้สึกไงบ้างครับ
หนูรู้สึกเหมือน มีคนมาอยู่ ใกล้ๆพวกเราอะค่ะ
บริเวณไหนฮะทั้งสองคนลองชี้สิครับ
นะฮะแถวๆใต้ถุนนะฮะแล้ว
โอเคนะฮะเต้ยครับ มาตรงบริเวณนัดหน่อยครับผม
มาฮะตรงนี้เดินมาครับผมแล้วหยุดอยู่ตรงนี้หยุดตรงนี้ แล้วกลับหลังหันนะทั้งคู่ครับ เดี๋ยวเราจะมาทำตามความเชื่อของคนสมัยก่อนนะครับซึ่งอยากให้ทั้งสองคนปิดไฟฉายด้วยนะ เดี๋ยวเราจะมองลอดใต้หว่างขากันนะครับ
เอาจริงเหรอครับพี่
เต้ยกับนัทเคยทำอะไรแบบนี้ไหมครับ
ไม่เคยทำค่ะพี่
อ่าเต้ยก็ไม่เคยครับแต่ว่ามีเพื่อนทำครับแล้วก็เจอดีด้วยฮะ
พูดตามพี่นะครับทั้งสองคนฮะ
ถ้าดวงวิญญาณมีอยู่จริง
ถ้าดวงวิญญาณมีอยู่จริง
ขอให้มาปรากฏข้างหน้าเราด้วยเถิด
ขอให้มาปรากฏข้างหน้าเราด้วยเถิด
ถ้าพี่นับหนึ่งถึงสามแล้วเนี่ยก้มเลยนะฮะ
ทำใจดีๆนะมีสตินะครับ ห้ามหลับตานะฮะ
ถ้าพร้อมแล้วนะครับก็หนึ่ง
สองก้มครับ
และจะมีอะไรปรากฏแก่สายตาของทั้งสองคนหรือไม่รับชมต่อสัปดาห์หน้าครับ สัปดาห์หน้าห้ามพลาดปฏิบัติการล่าท้าผีทัวร์ผี สองพันสิบแปด ในบ้านทรงไทยร้างที่มีเสาตกน้ำมันตั้งอยู่กลางบ้านโดยสองนักร้องลูกทุ่งเสียงดีจากเวทีไมค์ทองคำเต้ยจักรีและนัทมาริสาห้ามพลาด
รู้สึกเหมือนหน้าต่างอีกฝั่งหนึ่งแบบเหมือนมีอะไรสักอย่างครับแบบว่ามีคนมองอะไรอย่างเงี้ยครับพี่
อันนี้พี่เห็นบางอย่างแท้เจ้าที่ตากับยาย
อือฮึ
พร้อมกับนางไม้อยู่ด้วยกันสามดวงวิญญาณเลย
พบเจอเหตุการณ์ไม่คาดฝันที่เกิดขึ้นกับนัทมาริสา
ดูนะคะ
น้องร้องไห้
ผมเชื่อว่าตอนนี้นะฮะ
แม่เขาสื่อสาร
น้องเขาก็รู้สึกถึงแม่ตะเคียนนะฮะ
ผ่านร่างของน้องนัท
เกิดอะไรขึ้นกับนัทห้ามพลาด